บริเวณข้างล่างนะครับเป็นบริเวณ professional floor นะครับซึ่งให้บริการการตัดและทำสีและดัดย้อมทั่วไปนะครับซึ่งลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวมักจะพาเดินดูร้านคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าๆอยู่แล้วก็มีการ train ของพนักงานนะครับการ train ในเรื่องของฝีไม้ลายมือให้เขาพัฒนาขึ้นนะครับแต่ละวัน ที่มักจะเดินเข้ามานี่จะเป็นบริเวณเตียงสระผมนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะครับโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับทรีทเมนต์และสปาซึ่งเราจะมีตัวพิเศษที่นำเสนอคือ Carbotella Soda Spa นะครับซึ่งเป็นการเลียนแบบออนเซ็นนะครับ แล้วตอนนี้มักยืนอยู่ในชั้น VIP นะครับซึ่งให้บริการโดยมักเองคนเดียวนะครับและลูกค้าต้องมีการจองก่อนล่วงหน้านะครับอย่างน้อย1สัปดาห์นะครับบริเวณตรงนี้ที่มักยืนอยู่นะครับเป็นบริเวณซอยผมซึ่งเก้าอี้ได้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้มีตัวเดียวในประเทศไทยนะครับเป็นหนังคุณภาพชั้นเยี่ยมนะครับแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่นำเข้ามานะครับมาจากบริษัททาคาระเบลมอนต์นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องมือทำผมนะครับเกรด high-end ของญี่ปุ่นเลยนะครับอย่างไดร์เป่าผมนะครับไดร์อย่างที่มักบอกนี่เป็นรุ่น top สุดนะครับของชิซึ่งจะให้ความร้อนแบบเซรามิกและตัวนี้เป็นแบบ touch screen นะครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือการบริการของมาร์คทาวินนะครับซึ่งร้านของเรานะครับอยู่ที่ศรีวราทาวน์อินทาวน์ลาดพร้าว 94 นะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับแต่ถ้ามาไม่ถูกนะครับกริ้งมาได้เลยนะครับ 02 934 7776 นะครับหรือถ้าไม่แน่ใจนะครับสามารถเข้าไปชมที่ Facebook ของเราได้หรือตามสื่อ IG ของเราได้นะครับ
อื้อฮือ อลังการมากเลยนะฮะแต่ว่าอย่างนี้คือเวลาเข้ามาแล้วคนเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของฉันเป็นที่ของดาราที่ของเศรษฐีที่ของซุปตาร์ที่ของเซเลบเท่านั้นไหมคุณมาร์ค
จริงๆลูกค้าของมาร์คจริงๆถ้าเป็นเซเลบดารานับคนได้เลยนะครับคนที่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพต้องบอกเลยที่ร้านมักมี7มาตรฐานในการดูแลสุขภาพอย่างเรื่องของอากาศที่สะอาดเตียงสระที่ดูแลสุขภาพของกระดูกสันหลังนะครับและ
อืม ครับ อืมคือไอ้ตัวเตียงที่นอนแล้วมันแบบ
ใช่ support ทั้งหมดเลยนะครับไม่ให้เกิดการเสื่อมนะครับและเรื่องของน้ำที่สะอาดผ่านเครื่องกรองนะครับ
ครับ อือฮึ อืม
เครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นอย่างเรื่องของไดร์เป่าผมที่เป็นไฮดรอลิกนะครับให้ความร้อนอย่างจากเซรามิกอะฮะไม่มีปัญหาเรื่องของฉนวนใยหินที่จะทำให้เป็นมะเร็งทางเดินหายใจ นะครับ
ครับ
และเรื่องของแปรงไดร์ผมนะครับที่
ครับ
ฆ่าเชื้อโรคด้วยแทนที่จะสะสมเชื้อโรคนะครับ
โอ้โหใส่ใจรายละเอียดมากขนาดนี้เลยทีเดียวแอบถามได้ไหมอะว่าแบบ คนที่มาต้องเตรียมเงินไว้สัก อย่างน้อยเท่าไหร่ฮะ
จริงๆอย่างเรื่องของการตัดผมเริ่มต้นที่800บาท
อืม อืม
นะครับแล้วแต่ถ้าเผื่ออยากจะได้ professional หน่อยก็ 2,500 นะครับแต่ถ้าอยากตัดกับมันก็
อือฮึ
5,000 7,000
ครับซึ่งอันนี้ก็ต้องนัดเป็นกรณีพิเศษกันไป อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมแอบสังเกตเห็นนะฮะจริงๆแล้วแอบสังเกตเห็นตั้งแต่ที่นี่แล้วด้วยคุณผู้ชม เครื่องกรองอากาศเยอะมากเลย
ครับ
ทำไมมันถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ฮะ
มักเคยเป็นอย่างที่โรคภูมิแพ้นะครับก็มันเป็นประวัติของมักตั้งแต่นานมาว่ามักจะเลิกทำอาชีพนี้ตั้งนานแล้วเพราะว่าสัมผัสกับพวกมลพิษแล้วก็กับสารเคมีแม้กระทั่ง
อืม
บ้านเราเนี่ยพอเราเป็นภูมิแพ้หรืออะไรเราก็ต้องดูแลเรื่องของอากาศที่สะอาดนะครับเราใส่ใจทุกที่ที่เราอยู่
ครับ
นะครับ
อืมนั่นก็เลยเป็นที่มาของร้านที่ทุกอย่างดูเป็นออร์แกนิกปลอดสารพิษทุกอย่างดีต่อสุขภาพเพราะจริงๆแล้วคือเริ่มต้นจากตัวเราด้วย
ใช่ครับ
ครับแต่ก่อนอื่นที่จะคุยต่อนิดนึงนะครับ แหม ชุดมันเด็ดดวงจริงๆเลยฮะอันนี้คือชุดที่เราดีไซน์เองหรืออะไรยังไงครับปกติแล้ว
<chuckles> No ครับของเป็นรันเวย์ของ Comme des Garçons ครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
Autumn Winter 2013
ครับผมนี่คือแบบเป็นแบรนด์เนมระดับโลกเลย
ครับ
อย่างชุดถ้ามันเป็นรันเวย์เนี่ยปกติเขาต้องแย่งชิงกันกว่าจะได้
ครับ
อย่างนี้ทำยังไงเราถึงจะได้ชุดแบบมหัศจรรย์ขนาดนี้มาเพราะคุณมาร์คมีเยอะมากเลยนะ
ก็ต้อง ก็ต้องแย่งชิงเหมือนกันครับ <chuckles> ก็ต้องแย่งชิงอย่างเดียวครับ
อย่างนี้คือเราต้องมี hunter หรือเราบินไปอยู่ที่รันเวย์เกาะอยู่รันเวย์เลยฮะ
เราไม่มีเวลาขนาดนั้นแต่เรามี hunter ด้วย
อ
เราก็บินืเองด้วยนะครับเราถึงจะได้กับทั้งรันเวย์ครับ
ม โอ้ คือแปลว่าถ้าชอบทั้งรันเวย์จะเอาก็ซื้ออย่างนี้เหรอฮะ
ครับ
สุดไหมล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไว้ฮะแต่ละเรื่องนะเป๊ะมากๆนะครับอ่ะกลับไปที่ร้านทำผมซะหน่อยดีกว่าครับ Ultimate Hair Solution เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าคุณมาร์คของเราเนี่ยครับเคยได้รับใช้กับท่านหญิงมายา
ก็ท่านหญิงมายานี่เวลาตอนช่วงที่ท่านมาทำแคมเปญในเรื่องของการรณรงค์ให้ช่วยเหลือพวกประสบภัยนะครับสึนามิเราก็ได้ดูแลในเรื่องของการเซตผมการทรีทเมนต์ของผมท่านและการดูแลตั้งแต่ท่านอยู่นะครับและเวลาท่านมาทุกครั้งท่านก็จะแวะเวียนมาหา
ครับ อืม ครับซึ่งท่านผู้หญิงมายาบอกคุณผู้ชมนิดนึงไหมฮะว่าท่านคือ
ครับท่านคือเจ้าหญิงแห่งเยอรมันครับซึ่งท่านค่อนข้างน่ารักมากมาถึงแม้กระทั่ง
อืม ครับ
maid ที่ร้านนะครับท่านยังเรียกมาถ่ายพระรูปด้วยเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับท่าน
แล้วมาเจอกับท่านได้ยังไงพบกับท่านได้ยังไงฮะ
เพราะตอนนั้นมีคนจัดการในเรื่องของจะต้องหาคนดูแลผมให้ท่านตอนที่ท่านมาแคมเปญแล้วท่านก็คือตอนแรกเข้ามาเนี่ยคือท่านมีคนเป็น10คนมั้งให้เลือกให้ท่านแล้วท่านเลือกเราจากโปรไฟล์
อืม อ๋อครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับแล้วนักฟุตบอลล่ะผมงงมากเลยนะ
ครับ
คือท่านหญิงเจ้าหญิงเนี่ยโอเคดู
อา
match กันกับความหรูหรากับความ luxury หรือกับเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ <chuckles>
Comme des Garçons รันเวย์เงี้ยมันดูใช่แต่อยู่ดีๆอย่างนี้แล้วไปทำผมให้กับทีมฟุตบอล
ครับ ครับอาร์มี่ยูไนเต็ดครับล่าสุดนี้เมื่อไม่ถึงอาทิตย์นี้มานะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหหลายเชื้อชาติมากและทุกคนจะต่างต้อง คือทำการบ้านยากมากเพราะอะไรไหมฮะ ทำยังไงให้เป็นยังเป็นนักฟุตบอลแต่ว่ามีสไตล์
อืม
นะครับต้องเซ็ตผมยังไงต้องซอยผมยังไงนี่เราต้อง create เป็นคนต่อคนเลย
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเราดีไซน์สำหรับเวลาให้เขาดูดีนอกสนามไหมฮะเพราะว่าเวลาเขาลงสนามพวกเขาไม่ได้เซ็ตกันลงใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่เหมือน ถูกต้องครับหมายถึงทั้งนอกสนามด้วยนะครับเพื่อให้เขาเหมือนกับว่าเป็น
ครับ อืม
someone คนหนึ่งอ่ะคือพอเขาดังขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเขาจะต้องอันนี้คือผมสไตล์นี้อะไรเหมือนเดวิดเบคแฮมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อใช่มียุคหนึ่งนะใครๆก็อยากตัดผมแบบเขานะฮะ เห็นชีวิตที่เป็นที่สุดของผู้ชายคนนี้ครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะฮะเปิดร้านทำผมก็ลงทุนกันไปมหาศาลอยู่กับความเป็นที่สุดเกิดมาบนกองเงินกองทองหรูหราอลังการเสื้อผ้าก็รันเวย์ขนาดนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็เคยมีจุดที่ถือว่าเป็นจุดมืดหรือแม้แต่เรียกว่าเป็นจุด ต่ำสุด ในชีวิตของเขาเหมือนกัน
มีอยู่วันหนึ่งนะครับมากลับจากอังกฤษเหมือนกับว่าเหมือนแขนล้าแต่ที่ไหนได้พอไปเช็คดูจริงๆมันมาที่คอคือหมอนรองกระดูกคอเสื่อม บอกของโรคของเราร้ายแรงมากถ้าผ่าอาจจะ50-50ได้ยินคำนั้นที่ ทิ้งทุกอย่างไม่เอาไม่อยากเป็นอัมพาต
ถึงขนาดที่จะเป็นอัมพาต จากที่สุดแห่งความหรูหราและก็ชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันทันทีทันใดเขาก้าวสู่อีกหนึ่งจุดแต่เป็นจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิต แบบที่เรียกว่าเขาอาจจะเป็นอัมพาตทั้งชีวิตทีเดียวผู้ชายคนนี้จะผ่านวิกฤตนี้ได้ยังไงนะครับพรุ่งนี้กลับมาติดตามให้ได้กับ Celeb TV The Journey of Celebrity 4 ทุ่มครึ่ง Nation TV นะครับ อันนี้ขออนุญาตถามตรงๆเลยแล้วกันนะครับมันต้องมีคนเคยพูดให้เราได้ยินบ้างล่ะเคยมีคนบอกว่าเราแปลกไหม
ครับ แปลก
มาร์ค ทาวินเนี่ยรวยมาจากไหน
สนับสนุนรายการโดย Toyota Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
คนเรามันต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้อง เราจะเก่งจะเลิศไงวันหนึ่งเราเป็นรุ่นพี่ถ้าเราไม่ให้ความเคารพรุ่นพี่ที่มาก่อนเรารุ่นน้องก็จะไม่เคารพเราเราจะทำตัวเลิศทำอะไรเงี้ยมันเป็น branding ของเรานะครับแต่เราไม่เคยที่จะก้าวร้าวกับพี่นะครับ
ร้านเนี้ยเด็ด ป้าเผ็ดเผ็ดจัดมา
อย่ากลัว
เผ็ดยักษ์ต้องทนยักษ์ เอ้า เย็นเย็นยักษ์ครับ
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด สู้ด้วยเย็นเย็น ยักษ์
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
'Cause all of me loves all of you.
อิตาเลียน Travertino ถือว่าเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดของ Artifact Porcelain Tile ตัวหนึ่ง เป็นสินค้าใน Patent ของ Mr. Caro เราสามารถพัฒนา product ที่ให้ความรู้สึกให้ผิวสัมผัสที่เหมือนหิน travertine ได้มากที่สุด แต่ในเวลาเดียวกันค่าความดูดซึมน้ำถือว่าต่ำที่สุด และที่สำคัญราคาถูกกว่าหิน travertine ถึงครึ่งหนึ่ง